คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบและคำไม่สุภาพ โปรดใช้จักรยานในการรับชม และเด็กที่มีอายุไม่ถึง 15 ขวบ ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ KIM NEWSAD นะฮะ อยู่กับณัฐวุฒินะฮะ
ณัฐวุฒิ
เดินหนีไปแล้ว
นายเจาะหู
วัยรุ่นเจาะหูไอ้สัตว์ นี่มีหันมานิดนึง ก็อยู่กับเลียวครับวันนี้ก็จะมารีวิว
รีวัวหัวคิวรถขยับ
รีวยหัวคิว
ตรงนี้ต้องเข้าสู่รายการรีวิวของคิวดิ
อยู่กับ125เป็นสเต็ป ดันโล66 5นะครับ
ลูกเดิม
นะ
ลูกเดิม
เอาละลูกเดิม คือแบบว่า ยอดเลย
ชุดสูทนี่ใส่เดทนะครับ
ถือว่าสวยเบิกใหม่หมดครับชุดสี ตะกร้าเบิก แข้ง น่าจะทำสี
โอ้ย
โชคเบิก ท้ายเบิกนะครับ เบิก
เฮ้ยอย่าเพิ่งจุ่ม
ชิ้นดำเบิกทุกอย่าง ก็
มาแล้วนะเว้ยอย่าเพิ่งจุ่ม
ประกับ อะไรประกับ แอค ทุย
ของปลอมครับ
ประกับอะไรไม่รู้ครับ ไม้เบิก ไม้ไม่ได้เบิกครับ ธนาคารปิด
รอครับรอครับ
ล้ออาร์กอนนะครับเป็นอาร์กอน คู่ละ1,500บูทจีไล
ครับน็อตนคม
น็อตนคม
แต่ส่วนนครตายไปแล้ว
ใช่ก็อันนี้ก็จะเป็น พักเท้าจระเข้ มันอะไรก็ไม่รู้
ฝืดมากเลย
ปล่อยแมง
ท่อเดิมเดินคอนะครับ
ท่อเดิม เดินคอเลดเชือกเอง มือลิงสวิต มือลิงสวิตนะครับเป็น เหมือนทรง KTM แต่ไม่ใช่
ฝาดำหลังเจาะ
ดำหลังเจาะ เบิกใหม่ โชว์ว่า เทค2นะเป็นงานน้ำมันก็สวยๆเลย
ไฟเบอร์
ส่วน การเบรกเลด ของหนุ่ย เลสซิ่งนะครับ
ไฟเบอร์ครับไฟเบอร์นี่
ไฟเบอร์เป็นของชอรุ่งเรืองจังหวัดพิจิตรนะฮะ
ซื้อใหม่ ไฟพันหินนะครับผม
ตะพานหินก็เบิกใหม่หมด เบาะเป็นของ ศูนย์
บ่อเดิม
เบาะเดิมเดิมศูนย์
แรปสติ๊กเกอร์
ใช่ น็อตแข้งนะครับ เป็นน็อตเลด
น็อตเลดหมดเลยนะครับ
ฝาเบิกหยอดสีแดง เป็นปั๊มนิชิน ก็
ปั๊มเดิมฮะเดิมศูนย์ครับการเดิมศูนย์
ปั๊มเดิมสวยๆก็ เผาแกล้อ หัว
กะเพราเนี่ย
นั่นแหละแกล้อหัวอะไรดีวะเขาเรียกหัวอะไรวะ
หัวเราะ
ฮะ
หัวเราะ หัวเราะ
หัวเราะด้วยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เลยไอ้เหี้ยเล่นซะกูเขินเลยหัวเราะไอ้สัตว์
พอ
เขาเรียกว่าเป็น งานกึ่งมือ
เออคือมือแพงหน่อย
แพงคู่หนึ่งก็ประมาณ 4-5 หมื่น
ส่วนตีด
หยอกหยอก
คลิปนี้เซ็นเซอร์ยาวอ่ะ
ก็ปลอกแฮนด์เบิกนะฮะ
นี่ครับไฟหน้าไฟเลี้ยวเบิกใหม่นะครับ
เบิกใหม่หมดเบิกใหม่หมดสติ๊ก
อ๋อไม่ทราบว่ามาดูรถเหรอครับ
เกอร์เบิกใหม่หมดอะเอาง่ายๆ
ไปฝั่งนี้ครับเกียร์ขาค้ำนะครับ
เกียร์ก็
ขาค้ำเลดนะฮะ
นี่ขาค้ำเป็นขาค้ำ SR นะครับ ไอ น่าจะเป็นเลดแหละแล้วก็น็อต G line อันนี้ก็เป็นหัวเขาเรียกหัวอะไรวะ
หัวเฟือง
หัวไหล่ตูดหรือเปล่า
สัตว์ อันนี้เขาเรียกหัวอะไรวะกูจำไม่ได้วะ
หัวล้ออ่ะ
แต่ละองค์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยปั๊มบนเว้ยปั๊มบน
ฮะ
รีวิวปั๊มบน
ปั๊มบนนะครับส่วนปั๊มบนก็จะเป็นปั๊มเดิมนะครับแต่เป็นน็อตแบบ
ปั๊มเดิม
น่าจะเป็น
น็อตกึ่งอะ
เอาสวัสดีครับมาดูรถเหรอครับเนี่ย
น็อต
อ๋อครับวันนี้ผมมาซื้อรถครับ
ใช่
อ๋ออันนี้เริ่มต้นที่170,000ครับ
โอ้ขี่เรียบร้อยดีกว่า
มาดูคันนี้มั้งครับ
โอ้อย่าดูเลย
คันนี้ก็เป็นเวฟร้อยนะครับ
พี่พัง สภาพโคตรพังเลยอ่ะ
เป็นเวฟร้อย
อายุมากกว่า100 ปีครับเนี่ย
คันนี้อายุเท่าไหร่
เวฟร้อยก็คันนี้ก็สุดยอดเลย
เอาเกิดก่อนพี่กันเนี่ยผมว่า
นี่ ทีเด็ดนี่ทีเด็ดนะครับ เป็น มือเบรก C N C C เอ้ยอะไรวะ C R G นะครับใช่ไหมวะใช่ใช่ แล้วก็เป็นสติกเกอร์รุ่นเก่า ที่แรมาก ล้อเป็นของบันไซ จานเจาะ น็อตทอง เป็น
รถทองดุมแท้
ดุมแท้นะครับ แต่ไม่ใช่ของศูนย์
ของแท้ไม่ใส่
แท้ศูนย์
ฮะ สภาพแท้ศูนย์
เอาจริงๆ
ไอสัตว์รถมึงเป็นล้อแม็กไว้ไอ้เหี้ยมาทงแท้ศูนย์
ไปซื้อมาเบิกมาใหม่อ่ะ
สภาพเบิกเนี่ยสภาพเบิกก็ดูดิ
โอ้ชิบหายเบิกไปกี่ปีแล้ว
กังชิบหายเลย กังเหมือนเจ้าของอะ
ก็รถหากินอ่ะน้องๆ
สภาพรถหาจริงรถทุยรถหากินวัยรุ่นเจาะหู กูเลยอยากชอบเลยวัยรุ่นเจาะหูไอ้เหี้ย กูบอกให้เอาแป๊บ PVC อ่ะยัดแม่งเอ้ย
จะไอ้ท่อแกเห็นท่อพญานาคป่ะ
เดินไป ฮะ
ตัดแล้วใส่อย่างเงี้ยเลย
ไอ้เหี้ยก็เป็นนี่ก็จะเป็น
นั่งไม่ได้ครับ
นี่ก็จะเป็นโช้ค WP ก็มีรอยนิดนึง
มีกี่เส้นนะเนี่ยพี่ เส้นเดียว
ล้อบันไซ
ตาน
เฮ้ย ไป ก็ถือว่าเป็นคันที่แรงแรงแรงมากคันเนี้ย
พวงกุญแจสาวให้มาครับ
สุดสุดสุดในรุ่นน่ะ
มีการแลบบอกครับ
นี่ก็เป็นแรปเบาะเป็นเบาะก็เป็นของ
เป็นของรับเอกครับ
ไอ
โจโจ้เงี้ยทุย
HRC นะฮะเบาะเป็นรุ่นอะไรก็ไม่รู้ เอารวมๆก็
มีเสน่ห์ครับ
ใช่สวย
ใช่ครับ
ก็นี่ก็ถือว่าเป็นแบบ อันเนี้ยที่เด็ดเลย แบบว่า
หามีรุ่นเดียว
มีรุ่นเดียวสั่งทำรุ่นเดียวไม่ได้ทำ เพราะว่าไม่มีตังค์ รวมๆก็เอ้ยนี่ท่อครับเป็นท่อผ่าตลาดนะครับ เป็น
นะโอ้ให้เกียรติกูมาก
เช็ดให้ด้วยนะเนี่ย
มอกนะครับ มอกแบบ ปั๊ม
มักกะกากุกอะ
เราเดินผ่าครับ
นี่ก็คือเจ้าของรถเดี๋ยววัยรุ่นเจาะ
ดูสภาพนี่ครับ
วัยรุ่นเจาะหูไอ้เหี้ย
วัยรุ่นสร้างตัวเหอะ
วัยรุ่นสร้างตัว เห็นสภาพนี้หากินหมานนะครับบอกเลยสาวๆคนไหนอยากจะได้
ปิดเลยเฮียปิดเลยปิดเลย
หากินหมานดิไอ้กูเลยอยากชอบเลย
มือจับเกียรระดับเทพเลยนะ
เฮ้ยมึงเชื่อปะกูเดินไปกูหลับตากูยังทำถูกเลย
หากินหมาเลยอ่ะสาวคนไหนอยากได้ก็มาเด้อ เราอยู่ธรรมดา
เอ้ยไปเดี๋ยวพี่กลับมาอาบน้ำก่อนเนี่ย
กลางคืนหากินกลางวันหานอนนี่อ่ะ
เฮียไอ้ยืนพูดความจริงเฉยเลย
กลางวันหากินกลางคืนหานอนนี่อ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
หยอกหยอกหยอก
รั่ว
ไปแล้ว
หยอก
แล้วเอ้ยมีโอ้ย
ผมตำรวจ
ยี่ห้ออาหาร
มาดูเนี่ย
มีอะไรเป่าตัง ตังอย่าเปิดไม่เอา
นี่นะครับ
กลางคืนหากินครับกลางวันหานอน
เนี่ย โคตรชื่อโคตรชอบอะ
กลางคืนหากินกลางวันหานอน
กูเลยอยากชอบเลยวัยรุ่นหากินหมานก็วันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์ให้
วัยรุ่นหากินหมาเฮีย
KIM NEWSAD ด้วยนะครับ ลาไปก่อนกับรถ110
เรียบร้อย
เรียบร้อยพูดผิด
รั่วแล้ว ยี่ห้อฮอนโดนะครับอย่าลืมไปตามหาซื้อกันครับ
ร้อย เรียบร้อยแล้วก็125ครับสวยคันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดี
คุณจบที่
ครับ